สวัสดีครับวันนี้โม Channel นะครับวันนี้อยู่ในเกม Sword Warrior นะครับ ผมก็ฟาร์มประมาณหนึ่งด้วยแล้วเนี่ยของ Robux นะครับอันนี้ Robux อันนี้ Robux อันนี้สัตว์เลี้ยงต้องเก็บให้ครบ7วันที่ผม ได้เวลแล้วขนาดนี้เพราะผมเล่น7วันแล้วก็เก็บตัวนี้ด้วยแล้วตัวนี้เป็นตัว support นะแนะนำว่าให้ใช้ตัวนี้นะ อย่าใช้ตัวอื่นนะถ้า summon ก็ควร summon อันนี้นะ อันนี้ผม summon เผลอ summon ผิด ไม่รู้อันนี้เป็นตัวได้แล้ว แต่เนี่ยดีนะ แนะนำไม่ summon เราก็จะไปนี้นะ มาลงเลย รอเวลาสักหน่อย โอ๊ย แล้วก็2โอเคเมื่อกี้ damage เท่าไหร่ damage 7หรอไม่น่าจะ damage 100นะ น่าจะ damage 700มีเพลงด้วย แต่ผมควรปิดเสียงเพลงก่อนไหมเนี่ย ปิดเลยนะแล้วกัน โอเค damage เท่าไหร่ก็ไม่รู้น่าจะ700มั้งเพราะว่า1เลข1กับเลข7น่าจะ700โอ้1,700กว่า ผมใช้ critical โอ้1,000กว่าเลย critical ผม critical ผม 14% 725ดาบนี้โหดนะ critical นำว่าให้อัปเกรด2นี้เป็นหลักนะ critical ไม่ต้องเป็นหลักแต่ก็เป็นหลักอันดับ2อันสุดท้ายก็เป็นอันนี้เลยนะ เฮ้ยไปใส่ฮิวก็ควรเอา damage ด้วย โอเคมาเลยชึบเชือบ มาเลยมาเลย ตัวปกติเลือก222ตัวใหญ่เลือก444ตัวไททันเลือก4เลือก666ไม่ดีเลือก66หลัก10หมดเลยนะครับกลุ่มเบคอน เบคอนเทอร์ไมเบสบอลหลัก10หมดเลย ซึ่งเกมนี้มันจะ ฟาร์มช้านะ หมายถึงว่า ด่านผ่านช้ามากเลยนะ กว่าจะผ่านไปได้ด่านหนึ่งหมายถึงว่า wave 50เนี่ย มันต้องใช้เวลานะในการจะไป wave ต่อไปต้องจริงเสร็จปุ๊บเนี่ยไปเลย มันจะประหยัดเวลาได้มากขึ้นนะ มังกรที่ผมใส่นี้ เหมือนจะช่วย Baby Dragon นะช่วยทำให้ skill ผมชาร์จเร็วขึ้นดูนะ นี่จาก18 18ที่ผมไม่ใช้ก็น่าจะ20กว่า ถ้าอันเนี้ย ก็จะจาก20กลายเป็น30กว่า ดีขึ้นนะ อันนี้เป็นต้องใช้กับคาเมล่านะ ต้องใช้ตัวละครที่ฮิวอะไรอยู่เนี่ยเป็นคาเมล่ามันจะเป็น2อันนะเป็นถือ ที่ ปั๊มชักโครก2อันนะ ฮิวบ้าง ตีตี skill ผมก็ใช้อันนี้กับนี้นะ แล้วก็อันนี้ผมก็ ใช้ Treasure Bag ไม่เอาแต่เนี่ยได้10 gem ด้วยนะมีโอกาสได้ gem มากขึ้น 10% แต่ยังไม่ดีนะสามารถฮิวได้เราตลอดเลย ไม่ใช่ชั่วคราว ตอนบอสต้องมี critical บ้างแหละถ้ามีตอนบอสมี critical นะจะช่วย โอเคไม่นานก็น่าจะผ่าน ตีตี ที่ผมอยู่โลก2นะแต่โลก2มันยากมากเลย เรา จะ critical แล้วกันให้เป็น15โอ้ยมี critical ได้มากขึ้น critical บวก 0.4% นะ มันน้อย ต้อง critical ประมาณ ไม่รู้นะว่าเวล max เท่าไหร่ของ SP Attack Speed Critical นะ แต่น่าจะร้อยมั้งน้อยหนึ่งมั้งแต่ถ้าน่าจะ101น่าจะ critical ตลอดเลยนะแล้วซึ่ง critical เหมือนจะแบบคูณ2 damage นะ โอหนึ่ง stat เวลแค่หนึ่งเองเวลไม่สิเวลเพิ่มแค่หนึ่งเอง เอา damage มากดีกว่า730แล้ว damage โอ้อึดขึ้นแล้วเว็บ11ตี โอเคได้อีก75นะอันนี้ auto นะแต่แนะนำว่าอย่าเดี๋ยวมันแบบดูแบบเป็นตีแบบ bot เงียบนี่ตีแบบ bot เป็นแบบนี้เลยมันไม่ค่อยดีนะ ของเราตีน่าจะดีกว่าหลบได้ด้วย ตีหลบนี้ได้นะตัวละครเราแต่อันเนี้ยเวลาเราหลบมันก็จะอยู่นิ่งไปเลย ก็จะเป็นแบบนี้นะ เราไม่สามารถทำอะไรได้เลย มันแค่จะโจมตีให้ข้อดี มันไม่ต้องมาเมื่อยกดคลิกนะแต่คิดนะว่าน่าจะคลิกเองน่าจะดีกว่า อุ๊ยผิดด้าน ไอชวบ ตีตี เดินด้านหลัง โอเคดีแล้วตรงนี้ก็ต้องทำเป็นเอียงนี้จะได้เก็บเวลามากขึ้น วิธีนะที่จะเก็บเวลามากขึ้น ตอนแรกนี่คือตีแบบปกติไปเลย มันจะตีรวดเดียวแต่ถ้าตอนที่สองขั้นที่สองต้องตีแบบเอียงๆนะ มันจะเก็บเวลาได้มากขึ้นเพราะว่าตีแบบนั้นมันจะได้ทีละแบบ บางทีก็หนึ่งบางทีก็สอง1 1 1ตีแตก โอเคเวล1 point เนาะแล้วก็ปรับอันนี้ปรับอันนี้ปรับอันนี้ให้เป็น55ไป ถ้ายิ่งเลือดยิ่งเยอะของตัวนี้นะฮีโร่ตัวนี้มันจะทำให้เราฮิวมากขึ้นนะ ก็ดีนะ เลเวล30แล้ว เอาฮิวแล้วกัน ป้องกันฮิวยัง โอเคเพิ่มแล้ว โอเคใส่ support ที่ดีมากเลยตัวเนี้ย support ดีนะตัวนี้ ช่วยดีมากเลย ตีเลยตีเลย มาเยอะจริง โอเคบอสเลือดที่ผมจำได้น่าจะหมื่นไม่สี่ 7,000มั้ง เฮลเอาเฮลบ้างตีหมดเลย ตี ตีนั่นเนาะนะคะว่าให้กระโดดแล้วตีมันน่าจะดีกว่า น่าจะตียากกว่านิดหนึ่งศัตรู36แล้ว โอเคไปต่อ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 เลยคิดเข้ามาแล้วเมื่อกี้ level up แล้วโอเค up เอาไหนดี โอเคเวล60แล้วเฮลช่วยฮิวเลือดไหมฮิวเลือดไหมฮิวเลือดเพิ่มขึ้นไหมไม่ ที่เข้ามาอีกแล้ว38อันนี้39แล้วเวลขึ้นอีกแล้ว damage ซะหน่อยเนาะต่อไปค่อยเอา speed เพราะ speed ไม่ค่อยเยอะนะ หมายถึงว่า speed ไม่ค่อยดีเลยแหละ40แล้ว40ตัวนี้นะถ้าเราตีนัดเดียวไม่ตายมันจะอุ้ยเจม1,000พอดีไม่ดี10,000พอดีเลยถ้าตัวนี้เราตีนัดเดียวไม่ตายมันจะมีการกระเด็นนะ การกระเด็นแบบเหมือนกันแล้วก็กระเด็น speed แล้ว วิ่งเร็วขึ้น ตี ที่เข้ามา 3-4 รอบแล้ว ตี3 4 4ตัวใหญ่นี้ของผมตีนัดเดียวไม่ตายแฮะ ไม่คิดที่ข้องจะตีนัดเดียวตาย ชิปชิป critical ชิปชิปชิป trap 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 โอเค เพิ่มเลือดรัวๆเลย นั่นแหละ เลือดรัวๆเพิ่มเลือดรัวๆว้าว อึดขึ้นมากเลย ใกล้เจอบอสแล้ว ต้องฮิวบ้างแล้ว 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 โอเคสไลด์จุด โอเค โอ้โห 1,500 เท่าไหร่ 1,700 โอ้โห มา โอเค พร้อมตี พร้อมตี ตี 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 โห เร็วเร็วมาก ตี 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 วิวอัพแล้ว นาเมจด้วย 49 ด่าน 50 ด่านสุดท้าย อันนี้ที่ผมเป็นนักดาบแบบนี้เพราะอะไรไหมครับ เพราะว่าผมผ่านด่านซิกบิดิมาแล้วนะครับ ด่านซิกบิดิมันจะมีด่านซ้ายมันจะเป็น G-Man นะครับ โอ้ไม่ก็มาเลย เลือด 7,000 ต้องผ่านให้ได้ตอนนี้ เอ้ยเย่ผ่านแล้ว วัน completely เสร็จแล้ว โลกหนึ่งเสร็จแล้วพวกเย่เสร็จแล้ว โลกสอง ไหนดูหน่อย เราเวล 120 โอเค ต้องเวล 130 กับ 150 ก่อน อือฮึ อะชิบ แปะ โอเค กำลังเพิ่มอยู่ 3 2 1 มีเพื่อนสู้ด้วยนะ ชิบ 2 นัด โอ้โห 700 ก็ยังตียากอยู่ดีอ่ะ ก็ยังอึดอยู่ดี อึดเกิน นู่นนาเน็ตให้ตีนัดเดียวตาย เพราะเลือด 900 มีคีที่เขาตลอดก็น่าจะตีนัดเดียวตาย โอเค อันนี้ฟาร์มจริงได้นะ ไปที่ฟาร์มจริง อึบ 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 โอเค ตีโดน ชึบ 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 กระโดดตลอด Jumping time เวลาแห่งการกระโดด ตี ตี เห็นไหมครับศัตรูจะตียากขึ้น ยากขึ้น 1% 0.1% โอเคต้องการอันนี้แหละ ไม่ โอเค โอเค โอเคฮิวเลือดฮิวเลือด ล่างต่อไปแล้วใกล้ไป60แล้ว ตีตีตีต่อไปเป็นไททันเจอกับไททันตีตี โอเคตาย โอเคโอเคโอเค อึดจังเลย อึดมากอึดจัง ต้องใช้ skill E นะ58แล้ว พยายามกระโดดตี เจ็บเจ็บเจ็บ ไปตีกระโดดตีกระโดดตี กระโดดตี แขะตายแล้ว59ตีตี ตีตีตีโอ้โอ้ยใกล้เราใกล้ตายแล้ว ตี ตีตีตี โอเคน้อยแบบนี้ก็ด่านนี้ก็ให้ยารัตีของเราไกลขึ้นหน่อย สามารถตียารัไกลได้ เคดีหน่อย อืออืออือ อือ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 ตาย มาใช้ skill Q ได้นะ อือตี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 โอเคผ่านแล้ว โอเคดูโอ้โหสีฟ้า อย่างอืด กลับก่อนดีกว่า ตอนแรกอึดมากเลย เนี่ยโอ้ย20,000เลยเหรอโห70อยากซื้อนี้เหมือนกัน ตอนนี้530แต่อยากรู้ว่าดาบนี้ จะเท่าดาบ530หรือเปล่า โอเคเพิ่มอันนี้นะ ช็อปอันนี้แพงมากนะครับแน่ว่าให้ซื้อนี้จะดีกว่านะ เฮ้อ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าเราซื้อแล้วจะเป็น319นะครับ ตอนที่2ก็จะเป็น เยอะขึ้น อะไรเนี่ย ถ้าซื้ออันนี้นะจะ damage แรงกว่าก็จะประมาณ2,000เลยนะครับแนะนำว่าอย่าซื้อ นี่อีเวนต์นะ อีเวนต์หนูกะว่าจะซื้ออันนี้ให้ได้นะแต่ด้าน Cameraman ก็จะซื้อให้ได้น่าจะโหดมากเลยแหละ แล้วก็จะซื้ออันนี้ให้ได้ด้วยนะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมโม channel มากนะลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย